สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาอยู่ที่อ่าจังหวัดนครพนมนะครับสิพาเอารถไททันคันนี้มาส่งนะครับมื้อนี้ถือโอกาสดีครับครับพี่น้อง นี่ครับมารีวิวนะครับหน้าองค์พระธาตุพนมเลยครับพี่น้องอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มานะครับพี่น้องจังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้บ้านลูกค้าครับบ้านลูกค้าก็อยู่ห่างออกไปประมาณ เจ็ดแปด โลนะครับพี่น้องก็เลยแวะมาไหว้พระธาตุพนมแล้วก็พาพี่น้องมารีวิวบางก่อนนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับแคปอ่า จี ที เกียร์ธรรมดาพี่น้องนี่ครับสีดำ แต่งนะครับพี่น้องแต่งก็จะมีเนี่ยครับสีดำใส่ตัวหนังสือไททันสปอร์ตสีโครเมียมได้พี่น้อง จากหน้าดำขอบไฟหน้าขอบคิ้วสเกิร์ตหน้าเนี่ยครับมีไฟนะครับ คิ้วล้อหกนิ้วดำเงามีหมุดพี่น้อง นะครับ ล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กเดิมนะครับนี่ครับขอบสิบแปด ยางวิดโตน เฮ็ดกับขอบกระจกดำเฮ็ดบันไดขางดำเนี่ยนะครับ ขอบมือเปิดเบาะรองมือ roll bar หลังเนี่ยพี่น้องนะครับ เนี่ยครับ คิ้วล้อหกนิ้วข้างหลังมาเบิ่งข้างหลัง ข้างหลังก็จะมี ขอบไฟท้าย ขอบเปิดท้ายกระบะแล้วก็เฮ็ดสีกันชนท้ายดำนะครับพี่น้องครับนะครับ อันนี้คือบรรยากาศดูหน้าองค์พระธาตุพนมนะครับรอบๆอย่างนี้อ่าซ่องไว้พี่น้องเบิ่งนะครับซ่องไว้ครับ อ่า นะครับเป็นโอกาสดีครับอีเลียพี่น้องได้มีโอกาสมารีวิวฮอดหม่องนะครับ เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มานะพี่น้องครับนะครับ งามๆเลยพี่น้องครับ อ่า อันนี้ครับนี่แหละครับอ่ามิตซูอีสานสัญจรส่งมอบอ่า ฮอดบ้านเลยนะครับพี่น้องอ่าอันนี้ ลูกค้าก็จะเป็นพนักงานบริษัทอยู่กรุงเทพนะครับแต่ว่าให้เอามาส่งให้พ่ออยู่บ้านออกให้ผู้เฒ่าขี่นะครับนะครับ นี่ก็เอามาส่งให้ฮอดบ้านเลยพี่น้องนี่ครับเป็นบรรยากาศที่ผมพามาเบิ่งนะครับอันนี้เป็นโอกาสดีเลยครับดีใจที่ได้แต่งรถให้พี่น้องแล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งจริงๆครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอยู่นะพี่น้องนะครับเดี๋ยวเข้าไปส่งมอบลูกค้าแล้วผมจี อ่าเก็บภาพบรรยากาศการส่งมอบลูกค้าอีกทีหนึ่งไปเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องอ่า อ่าสวัสดีพี่สมพินอีกเทื่อนึงแล้วก็ขอบคุณพี่สมพินนะครับอ่านี่ครับพี่น้องผมมาฮอดแล้วครับอ่า
สวัสดีครับ
รับตำบลยังครับพี่ อ่าตำบลนางงามพี่เอาไม่เดี๋ยว
ตำบลนางงามครับ
อ่า
อำเภอเรณูนคร
ครับผมจังหวัดนครพนมพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้ดีใจหลายนะครับพี่น้องมาล่อรับรถใหม่นะครับโอ้แบบ ภูมิใจครับที่ได้มาส่งรถฮอดบ้านฮอดเฮือนแบบนี้นะครับเดี๋ยวสิสอบถามก่อนนะครับอ่าพี่สมพินนะเดี๋ยวพี่ติดต่อผมจากช่องทางไหน
ครับเบิ่งตาม YouTube แล้วก็ตามเพจครับ
ครับผมมิตซูอีสานนะเนาะพี่ครับผม
ผม ครับผมเพจมิตซูอีสานครับ
ครับผมแล้วเรื่องการแต่งรถเป็นไงพี่
ก็ถึกใจครับ
ถึกใจ
ได้ได้ดังใจแล้วครับ
ดังใจเลยนะครับดำดุครับพี่น้องครับผมเราไฟแนนซ์ยากป่ะพี่
เออครับ ดำดูครับถึกใจครับ ไฟแนนซ์ก็บ่ยากครับเป็นมาครั้งเดียวครับก็ผ่าน
ไม่ยากกันวะ อันนี้พี่พี่เป็นกังวลอยู่เป็นวะเรื่องไฟแนนซ์
ครับ ครับต้องกังวลแต่ว่า
ครับผม
ทางเซลล์เพิ่นก็ติดตามให้ครับ
ครับผมครับผมแต่ว่าลูกค้าก็ถือว่าประวัติดีอยู่นะครับก็ถือว่าซอยดันในระดับหนึ่งนะครับ มาหอดบ้านจริงวะพี่อ่ะบอกพี่น้องนะครับว่าผมส่งจริงวะ
ครับจริงครับ มาจริงครับ มาจริงครับชัวร์ครับ
ครับผม
ส่งถึงที่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม ครับผม
เยี่ยม
นี่ครับพี่น้องมาค่อยรับรถไหมนะครับผมก็ดีใจเดี๋ยวสิสอบถามอ่าพี่ผู้หญิงจักหน่อยนะครับเป็นไงพี่เห็นรถแล้วงามวะ
งามจ้า
งาม <laughs> ในบ้านเฮามีไหมพี่
หืม
ในบ้านเฮายังบ่มีเนาะโอ้ครับผมครับเดี๋ยวให้ให้พ่อบอกจังหน่อยนะให้พ่อบอกจังหน่อยเอาพ่อพ่อ บอกบอกพี่น้องบ้านเฮานะ <laughs> บอกว่าเป็นเอาให้พี่ให้พี่ผู้หญิงเราบอกก็ได้ครับอ่าเป็นไงพี่แต่สำหรับลูกค้าที่เบิ่งอยู่แล้วกำลังสิตัดสินใจซื้อ
เก่า นิ่มอยู่บ่โอ้ก็นิ่มอยู่ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ก็
เสียงเบา
ครับ
ค่ะ
ครับส่งรถให้ฮอดบ้านเป็นยังไงพี่ถือใจวะ
โอ้ถูกใจแฮง <laughs>
<laughs> ครับผมเดี๋ยวให้ให้พี่บอกพี่น้องเพื่อนแน่ถ้าผู้ที่กำลังสิตัดสินใจซื้อไหมพี่
ค่ะก็อยากให้พิจารณาอัน
มิตซูอีสานครับ
มิ มิตซูอีสานนะคะ
ครับผม
ดีดีค่ะ ส่งจริง
ครับ
ถึงบ้าน
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องดีใจหลายครับ นี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งการันตีนะครับว่าผมแต่งให้จริงตามที่คุยกันแหละผมมีเก็บเพิ่มแล้วก็ส่งให้ฮอดบ้านอยู่จังหวัดใดเฮ็ดอาชีพหยังก็ทักเข้ามาสอบถามผมก่อนนะครับมื้อนี้เป็นเลิกดีอีหลีขอบคุณพี่สมพิษแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับสวัสดีครับ